สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้วันหยุดสบายๆก็มาติดตามข่าวสารกันครับ วันนี้เราเน้นหนักๆเหมือนเดิมครับ มีอัปเดตในเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะนะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับบาร์ซ่าจะมีโปรแกรมลงเตะแล้วเกมลาลีกาสเปนนัดแรกของซีซั่นครับ ก็จะเจอกับราโยบาเยกาโนนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะ ก็เก็บรวบรวมมาฝากเพราะว่าโอ้โหบอร์ดบริหารเมื่อคืนนี้นี่ประชุมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายครับ ชาบีเอนันเดสเหมือนจะไม่อยากให้ปล่อยปีแอร์แอมบริกโอบาเมยองออกจากทีมนะ ก็เลือกที่จะให้ขายทางเมฟิสเดอปายออกไปแค่คนเดียวพอ เพราะว่าต้องการให้ squad หรือว่าขุมกำลังในเชิงลึกของทีมเนี่ยมีความแน่นมากที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็อันซูฟาติครับไม่ได้ถูกมองให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในแผงแนวรุกอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้จะถูกดองซะทีเดียวนะ เรื่องราวนี้เดี๋ยวเราเก็บมาฝากกันนะครับ แล้วก็ยังคงเกาะติดอยู่กับแฟรงกี้เดอยองกันเหมือนเดิมครับ นักเตะยังคงยึดมั่นครับว่าไม่ต้องการที่จะย้ายทีมแม้ว่าเชลซีเนี่ยจะจริงจังในดีลนี้มากๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ เริ่มที่รถยนต์ SUZUKI XL เซเว่น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เด่นสะดุดตากับไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าโครเมียม ตอบโจทย์กับจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว กล้องบันทึกหน้ารถ และกล้องมองหลัง พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ทดลองขับขี่ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ฝากน้ำมันเครื่อง เอส เค ซิกซ์ น้ำมันเครื่องรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกรดพรีเมียมอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ ยี่สิบสี่ ปีซ้อน ใช้น้ำมันพื้นฐานที่ดีที่สุดในการผลิตด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐานระดับโลก พร้อมปกป้องรถของคุณทุกรูปแบบการใช้งาน และเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของสโมสรบาร์เซโลนาด้วย ตอนนี้ที่หน้าแฟนเพจของ เอส เค ซิกซ์ Thailand มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับลุ้นรับของที่ระลึกที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จากบาร์ซ่าก็อย่าลืมเข้าไปร่วมกันได้นะ แล้วก็ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่ามีกระเบนเหน็บครับ ก็สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศครับ เรื่องของการลงทะเบียนนักเตะเมื่อวานนี้นักข่าวเขาก็ไปเกาะติดอยู่ที่สำนักงานของสโมสรนะตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งถึงช่วงกลางดึกตีหนึ่งตีสองครับเพราะว่าโจนาปอต้าประธานราฟายุสเตรองประธานและมาเตโออาเลมานีผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยประชุมกันอย่างเหน็ดเหนื่อยครับเนี่ยคืออยากจะให้เห็นความพยายามของบอร์ดนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะคือเนี่ยเขาก็อยู่พูดคุยกันจนดึกดื่นครับเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับการลงทะเบียนนักเตะ นะทั้งคุยที่สำนักงานเสร็จปุ๊บมารับประทานอาหารก็มาพูดคุยกันต่อแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทะเบียนอย่างเดียวนะมันต้องมีการพูดกับเอเย่นคุยกับตัวแทนนักเตะเรียกได้ว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะบอร์ดบริหารบาร์ซ่านี่คืองานชุกมากๆครับซึ่งจากข้อมูลของสื่อตอนนี้อ้างอิงจากดาวิดเบอร์นาเบลโอเรเวเตอร์คนนี้ก็เป็นนักข่าวที่เพิ่งเข้าไปทำงานกับ ดี อาร์ โอ Sport นะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดใช้งานข้อตกลงทางเศรษฐกิจครั้งที่สี่ก็คือการขายหุ้นที่เหลือของบาร์ซ่าสตูดิโอครับอีก ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สาเหตุที่ล่าช้ายังไม่มีการประกาศออกมาเนี่ยเพราะติดเรื่องของระบบราชการ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันเหมือนกับบ้านเราเวลาเราทำอะไรเนี่ยเกี่ยวกับการส่งเอกสารให้กับทางหน่วยงานต่างๆซึ่งลาลิก้าเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับ รัฐบาลนะก็ถือว่าเป็นหน่วยงานราชการอย่างหนึ่งก็มีความล่าช้าตรงส่วนนี้ก็เลยทำให้การประกาศคันโยกที่สี่เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยอย่างเป็นทางการได้แต่ตอนนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่งเอกสารไปให้กับลาลิก้าเพื่อพิจารณาประเมินต่างๆแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่จะช่วยในการลงทะเบียนด้วย นะตามการรายงานของสื่อเนี่ยก็คือการลดค่าเหนื่อยและเงินตัดจำหน่ายของเคราดปีเก้ นะตัวเลขเนี่ยสื่อให้ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่าอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองล้านยูโรเงินตรงส่วนนี้ปีเก้ที่ยินดีครับที่จะไม่รับจากบาร์ซ่าเลยโอ้โหห้าสิบสองล้านยูโรอ่ะคุณลองเอาไปคูณเป็น เป็นเงินบาทไทยดิอ่ะลองคูณดู นะเอาเป็นแบบตัวเลขกลมๆเลยนะเอ่อสักสามสิบแปดจริงๆมันจะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท เกือบเกือบ สองพัน ล้านบาทอ่ะนี่คือจำนวนที่ปิเก้บอกว่าผมไม่เอาก็ได้นะยกให้กับสโมสรเลยเพื่อช่วยเหลือในการลงทะเบียนนักเตะด้วยซึ่งมันก็จะมีผลอย่างมหาศาลครับแต่ว่า เอ่อซามูเอลมาสเดนรวมไปถึงเคราร์ดโรเมโรครับสายข่าวที่น่าเชื่อถือของฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ บาร์ซ่ากำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อให้ลงทะเบียนนักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่ทั้งห้าคนรวมถึงสองคนที่ต่อสัญญาก็คือเดมเบเล่กับเซจิโรเบโตรวมแล้วเนี่ยคือทั้งหมดเจ็ดคนนะทำงานแข่งกับเวลาเพื่อให้ลงได้ครบทั้งเจ็ดคนครับแต่ว่า ด้วยข้อจำกัดนะเรื่องของ มันเหลือเพียงแค่ถ้านับจากตอนนี้คือไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับคือมันสามารถก่อนเกม คุณลงทะเบียนได้เนี่ยนะเร็วที่สุดคือหนึ่งชั่วโมงก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับนั่นหมายความว่านัดที่เจอกับราโยตามข้อมูลที่สื่ออ้างอิงเนี่ยอาจจะลงยังไม่ครบทั้งเจ็ดคน นะต้องเลือกเอาอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าจริงๆตอนนี้บาร์ซ่าสามารถลงบางคนได้แล้ว นะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนเหมือนยังไม่ลงสักคนเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าต้องรอก่อนว่าโควต้าที่มันแน่ชัดจริงๆเนี่ยมันจะลงได้กี่คน แล้วมันก็จะต้องมานั่งเลือกว่าจะเอาใครที่ลงไปก่อนบ้างนะครับเพราะว่าตามการรายงานเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะได้ประมาณสัก สามถึงสี่ คนอันนี้คือข้อมูลจากสื่อสเปนที่รายงานตรงกันทั้งหมดเกมนัดแรกเนี่ยอาจจะยังลงไม่ครบทั้งเจ็ดคนแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่า deadline เนี่ยมันคือสามสิบเอ็ดสิงหาคม นะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่บาร์ซ่าจะลงครบทุกคนแน่ๆครับแต่ว่าเกมแรกเนี่ยระยะเวลามันค่อนข้างที่จะฉุกละหุกเกินไปนะคือผมพูดเอาไว้แล้วว่าเราเนี่ยเดาใจลาลิก้าไม่ถูกว่ามันจะตรวจเอกสารมันจะตรวจเช็คนะข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย นานขนาดไหนแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ให้คำตอบกับบาร์ซ่ามาเลยมุนโดเดปอร์ติโบครับโดยผู้สื่อข่าวเฟร์นันโดโปโลกับโรเจอร์โทเรโยเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าจำนวนของคนที่ลงได้น่าจะอยู่ที่ สามถึงสี่ คนจากทั้งหมดเจ็ดคน เลวานดอฟสกี้ ราฟินยา กุนเด้ เกซิเย่ คริสเซนเซน เดมเบเล่ และเซจิ โรเบโต บาร์ซ่าอาจจะต้องเลือกเอา สามถึงสี่ คนครับในการลงทะเบียนก่อน ซึ่งก็ต้องมานั่งคิดและว่าจะเอาใครบ้าง สมมุติเอาให้เต็มโควต้าเลย สี่ คน ในมุมผมนะ ผมจะเลือกเลวานหนึ่ง ราฟินยาสอง นะ แล้วก็ เดมเบเล่สาม ส่วนอีกคนนึงเนี่ย อาจจะเป็นเคซิเย่หรือ กุนเด้ นะครับเลวานเนี่ยแน่ๆและต้องเอานะราฟินยาเอาครับเพราะว่าฟอร์มดี pre-season นะแล้วก็เดมเบเล่ก็เอาสองปีกตัวจริงนะส่วนอีกคนนึงเนี่ยจะเอาใครระหว่างกุนเด้กับเกซิเย่คือถ้าสมมติ กุนเด้เนี่ยคือเรายังไม่รู้ว่าสภาพร่างกายของเขามันพร้อมที่จะเป็นตัวจริงแล้วหรือยัง นะผมอาจจะตัดใจเลือกไปที่เกซิเย่ก่อนเพราะว่าเกซิเย่เนี่ยได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอใน pre-season มาแล้วกุนเด้เนี่ยเพิ่งมาลงในเกมนัดสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวสำรองด้วยสภาพร่างกายอาจจะยังไม่ถึงยืนเป็นตัวจริงก็ให้นักเตะแบบได้เรียกความฟิตของตัวเองไปก่อน นะครับส่วนคริสเซนเซนเซจี้โรเบโตเนี่ยไม่ได้มี เอ่อ ความจำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องรีบลงเพราะว่านัดแรกเนี่ยก็ดูทรงแล้วน่าจะยังเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง เนี่ยอันนี้คือขึ้นอยู่กับบาร์ซ่าแหละนะก็ชาบีจะเป็นคนตัดสินใจในส่วนนี้นะครับว่าถ้าลงได้บางส่วนเนี่ยจะเอาใคร นะทีนี้ มาสเดนเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ลาลิก้าเนี่ยมันมีอยู่สองทีมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะคนไหนเลยแม้แต่คนเดียว ก็คือบาร์ซ่ากับเรอัลเบติส แต่ทีมอื่นเนี่ยเขาก็ทยอยลงไปแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าลงครบทุกคนแล้วสำหรับทีมอื่นนะครับบางทีมเนี่ยก็ลงได้แค่ซื้อมาห้าคนเพิ่งลงได้แค่สองคนบางทีมซื้อมา หกเจ็ด คนเนี่ยเพิ่งลงได้แค่คนเดียวก็มีนะแต่ว่าบาร์ซ่ากับเบติสเนี่ยเป็นสองทีมที่ยังไม่ได้ลงเลยแม้แต่ทีมเดียวเบติสสถานการณ์ยากลำบากกว่าเราเยอะนะครับเพราะว่าเขาไม่มีคันโยกให้ใช้งานนะไอ้พวกหุ้นต่างๆอะไรที่มันเป็นสินทรัพย์ของสโมสรพวกเขาไม่มีให้ขายครับเพราะว่ามันไม่มีมูลค่ามันสร้างมูลค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นั่นก็คือการต้องปล่อยผู้เล่นภายในทีมออกไป แล้วเรอัลเบติสเนี่ยเข้าร่วมข้อตกลง ซี วี ซี กับทางลาลิก้าสเปนด้วย ก่อนหน้านี้มีทางบาเลนเซียนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็ปล่อยทางกูเอเดสไปให้กับวูฟแฮมตันก็เป็นการลดภาระแล้วก็รับรายได้เข้าสโมสรลงทะเบียนนักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่ได้นะแต่ว่าฝั่งของเบติสเนี่ยยังไม่ได้มีการปล่อยผู้เล่นตัวหลักๆออกไปแถมไอคนที่เซ็นเข้ามาเนี่ยก็ยังลงทะเบียนไม่ได้นักเตะที่ต่อสัญญาก็ยังลงทะเบียนไม่ได้ครับหวยไปตกที่มาร์คบราตา นะตามรายงานของสื่อครับบอกว่าเบติสเนี่ย จำใจจะต้องขายบราต้าออกจากทีมทั้งๆที่นี่คือเซนเตอร์ตัวหลักของพวกเขานะ สื่อเนี่ยบอกว่าจริงๆเบติสยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาฉบับใหม่ไปให้กับบราต้า นะแต่ว่าขอลดค่าเหนื่อยนักเตะลงอย่างแบบมหาศาลเลยซึ่งตัวของบราต้าเนี่ยเขาไม่ตอบรับเขาไม่โอเคเพราะว่าเขารู้สึกว่าสัญญาของเขาเนี่ยเหลือปีสุดท้ายเขาควรที่จะได้รับเงินแบบเต็มๆก็เลยปฏิเสธไปทำให้เบติสก็จำใจจะต้องขายนักเตะครับตอนนี้มีแท็บซอนสปอร์ นะที่ให้ความสนใจอยู่เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าทีมอื่น ก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีไปกว่าบาร์ซ่าเลยอาจจะมีบางทีมครับที่ไม่ได้เดือดร้อนเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ เจอปัญหาเรื่องของ salary cap เนี่ยเล่นงานอยู่อันเนี้ยในโลก Twitter เนี่ยเขาก็โอ้โหวิจารณ์กันอย่างหนักครับ นะว่าเอ้ยโหอย่าง แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเพิ่งลงทะเบียนกรีซมันน์ได้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เอง นะครับมีปัญหาเยอะมีปัญหากันทุกทีมครับไม่ใช่แค่บาร์ซ่าแต่เราอาจจะหนักหน่อยไงเพราะว่า ของเราเนี่ยมันเป็นปัญหาสืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว นะครับก็เอาเป็นว่าในเกมกับราโยเนี่ยมีกลุ่มนักเตะที่ลงได้แน่ๆแต่ว่าจะลงครบหมดทุกคนเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่ก่อน deadline สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยทั้งเจ็ดคนหรือแม้กระทั่งมาร์กอส อลอนโซที่รอการเซ็นสัญญาเข้ามาเนี่ยจะลงทะเบียนได้ทั้งหมด นะครับอันนี้คือการ confirm จากสื่อ นะอ่ะโอเคทีนี้ครับมาดูบทสัมภาษณ์ของท่านฟลอเรนติโน เปเรสกันหน่อยเขาก็พูดถึงบาร์ซ่านะเขาบอกว่า มันก็มีหลายฤดูกาลนะที่เราสองทีมเนี่ยต่างก็ทำผลงานได้ทั้งดีกว่ากันแล้วก็แย่กว่ากันแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่บาร์ซ่าเป็นหนึ่งในสถาบันที่สำคัญที่สุดในโลกฟุตบอลร่วมกับเรอัลมาดริด บาร์ซ่าต้องกลับไปเป็นอย่างที่พวกเขาเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้วก็สำหรับโลกของฟุตบอลด้วย นะครับคือผมรู้สึกว่าตลาดซัมเมอร์นี้นะแฟนๆมาดริดนี่คือน่ารักขึ้นมาทันทีเลย คือผมว่ามีแบบแค่ส่วนน้อยแบบน้อยจริงๆนะของแฟนมาดริดที่จะแบบถากถางบาร์ซ่าเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมาคือน้อยมากๆส่วนใหญ่จะเป็นแฟนบอลจากทีมในพรีเมียร์ลีกซะมากกว่าเพราะว่า อย่างอย่างอย่างน้อยผมเชื่อว่าแฟนมาดริดเขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบแล้วเขาก็รู้ว่าการบริหารงานของคาเบียเตบาสมันมันมีข้อข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนะก็เลยทำให้แฟนๆมาดริดเนี่ยดูจะเข้าใจบาร์ซ่ามากกว่าแฟนจากพรีเมียร์ลีกตรงจุดนี้นะครับ อ่ะมาดูเรื่องของเฟรงกี้เดยองกันต่อครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีครับเอาจริงนะเอานะในดีลของเดยองฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเมื่อวานก็พูดไว้ในรายการช่อง YouTube ของตัวเองเขาบอกว่าโทมัสทูเคิลกับท็อตโบลี่ครับเป็นคนผลักดันในดีลของเดยองนะแล้วก็ต้องการที่จะพูดคุยกับนักเตะเพื่อโน้มน้าวใจครับสำหรับการดึงตัวมาร่วมทีมตอนนี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเดยองแล้วเชลซีพร้อมจ่ายเลยครับเดยองต้องการเงินค่าเหนื่อยเท่าไหร่เขาบอกว่า ฤดูกาลนี้เนี่ยค่าเหนื่อยเดยองจะเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบสองล้านยูโรต่อปีนะ หารออกมาเนี่ยก็จะตกสัปดาห์หนึ่งอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน ยูโรเชลซีพร้อมจ่ายให้ตามตัวเลขนี้เลย นะครับแล้วก็ไอ้ค่าเหนื่อยรอการตัดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าอยากจะได้ก็ยินดีจ่ายให้ด้วยเช่นกันก็คือแบบมาแบบทรงแบบใจป๋าเลยซึ่งก็เหมือนกับแมนยูนะครับของแมนยูเนี่ยเขาก็พร้อมจ่ายในแบบเดียวกันแต่ นะยังคงไม่ได้รับการตอบรับจากฝั่งของเดยองครับ เบนเจคอบผู้สื่อข่าวของ ซี บี เอส Sport เนี่ยเขารายงานเอาไว้ว่าบาร์ซ่าชัดเจนกับเดยองมากๆนะก็คือยื่นคำขาดไปแล้วครับว่า ถ้าเกิดเดยอง จะอยู่ต่อเนี่ยอยากจะให้ลดค่าเหนื่อยลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก สี่แสนสองหมื่น นะลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือจะเหลือประมาณ สองแสน ต้นๆนะซึ่งเป็นตัวเลขที่ยอมรับได้ กับการปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ลดเนี่ยก็อยากจะขอให้เดยองเนี่ยย้ายทีมนะโดยมีเชลซีครับที่โอกาสมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือเรื่องของโควต้าได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตามครับมันเหมือนกับเชลซีก็จะต้องตกมาอยู่ใน loop เดียวกับแมนยู ซามูเอลมาสเดนของ อี เอส พี เอ็น ครับบอกว่าเอเย่นของเดยองเนี่ยได้บอกกับเชลซีแล้วก็บาร์ซ่าว่าไม่ให้ไม่อนุญาตให้ใช้ นะคนกลางเข้ามาเจรจาคือต้องติดต่อผ่านเอเย่นโดยตรงเพราะว่าลาปอต้าเนี่ยอยากจะให้ปีนี่ซาฮาวีครับซูเปอร์เอเย่นคนดังเนี่ยที่ช่วยให้บาร์ซ่าเซ็นสัญญากับเลวานดอฟสกี้เนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางหน่อยเพราะว่าซาฮาวีเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฝั่งของเชลซี นะก็ให้เข้ามาช่วยคุยหน่อยคุยกับทั้งฝั่งเชลซีแล้วก็คุยกับทั้งฝั่งของเดยองด้วยแต่ว่าเอเย่นเดยองบอกไม่ จะพูดคุยกับบาร์ซ่าโดยตรงเท่านั้นจะไม่ต้องการให้คนกลางเข้ามามีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะ for now เอ่อแคมป์ของฝั่งเดยองเนี่ยก็คือ ตัวของเดอยองเองยังคงชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะย้ายทีม นี่คือสถานการณ์ที่ยังไม่ได้รับการปลดล็อกนะครับ มีทีมอยากได้ บาร์ซ่าก็พร้อมจะขาย เดอยองไม่ย้ายและก็จะไม่ลดค่าเหนื่อยของตัวเองด้วย นะเขาบอกว่าไอ้เรื่องของการดำเนินคดีฟ้องร้องต่อศาลอะไรที่มีข่าวหลุดออกมาเนี่ยนะว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีหลักฐานเรื่องของการจะเอาผิดนักเตะแล้วก็เอเย่นนะ ตั้งแต่ตอนเซ็นเอาไว้กับบาโตเมลเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้น การดำเนิน การทางกฎหมายเนี่ยจะเป็น เอ่อหนทางสุดท้ายเลย จะเป็นวิธีสุดท้ายเลยนะครับ คือถ้าไม่ไม่ แย่จริงๆก็จะไม่ไม่ใช้วิธีนี้ นะครับ ก็เมื่อวาน หลังจากที่ มีแบบกลุ่มแฟนบอลแย่ๆนะแค่ สองสาม คนเนี่ยไปตะโกนด่าเดยองหน้าสนามก็แฟนๆเห็นครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจนะ ไปยืนรอกันเยอะเลยครับ พอเดยองขับรถเข้ามาก็ตะโกนมาบอกว่า เอออยู่ต่อด้วยกันเถอะอย่าย้ายไปไหนเลยประมาณนี้ นะแต่ผมยังไม่เห็นในไทยเอาคลิปนี้ไปเล่นนะ <laughs> อย่างที่บอกครับว่าแฟนบอลแย่ๆมันก็แค่ส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่เขาเข้าใจ แล้วเขาอ่านข่าวเหมือนกับเรานี่แหละ เขาก็รู้ว่าตัวของเดยองเนี่ย ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย นะครับ คือผมเห็น ช่วงเนี้ยในเพจมันจะมีพวกเอ่อเฟซอวตารเข้ามาเยอะนะ มันจะเข้ามาปั่นบอกโอ้โหเดยองเนี่ยแย่จังเลย ไม่รักสโมสรไม่ยอมลดค่าเหนื่อย หารู้ไหมว่าแฟนบาร์ซ่าเนี่ย นะ support เดยองขนาดไหนนะไอ้พวกนี้มันปั่นแบบ เออมันไม่อ่านข่าวมันไม่รู้ข่าวอ่ะเออมันปั่นแบบปั่นแบบ โง่ๆอ่ะใช้คำนั้นดีกว่า นะครับแต่ว่าแฟนบาร์ซ่าเราก็จะรู้ดีว่า ต่อให้เดยองไม่ลดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาอะนะคือบาร์ซ่า ทำผิดวิธีเองถ้าเกิดคุณไปคุยกับเขาเบื้องหลังเนี่ยป่านนี้เขาอาจจะยอมลดไปแล้วก็ได้ นะครับ ปีแอร์ อเมริกโอบาเมยองครับก็เป็นคนที่ได้รับความสนใจจากเชลซีแล้วจะเอาจริงๆด้วยนะเชลซีคือไม่ใช่แค่แบบข่าวลือเล่นๆนะครับเพราะว่าสื่อ tier หนึ่งของฝั่งเชลซีก็ยืนยันเรื่องนี้เองครับแต่ว่าเมื่อวานคาบีมิเกลของ ดี อาร์ ดับเบิลยู โอ อาร์ ครับบอกว่า แม้ว่าสโมสรเนี่ยอยากจะขายโอบาแต่ตัวชาบีเอร์นันเดสยังคงเชื่อมั่นในตัวโอบาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยากจะเก็บนักเตะเนี่ยเอาไว้กับทีมต่อ นะมันก็อาจจะเป็นในแง่มุมที่ว่าเลือกปล่อยเพียงแค่คนเดียวเพราะว่าเมมฟิสเดอปายเนี่ยกำลัง เจรจากับยูเวนตุสอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีแนวโน้มสูง เมื่อวานมันมีข่าวลือว่ามีทีมจากตุรกีเนี่ยจะเข้ามาร่วมวงด้วย แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้จุดจุดมุ่งหมายของ เดอปายเพียงทีมเดียวเนี่ยน่าจะเป็นยูเวนตุสนะแต่ว่าความแปลกเนี่ยคือเมื่อวานนี้ครับในเว็บไซต์ Official ของลาลิก้าเนี่ยมันมีชื่อของเดอปาย นะ ใส่เบอร์สิบสี่ครับคือตอนแรกเนี่ยมันเป็นเบอร์เก้า นะแต่ว่าเบอร์เก้าตอนนี้มันไปเป็นของ เอ่อเลวานดอฟสกี้แล้วครับเราก็เอ่อนึกว่าเดอปายจะถูกปัดไปเป็นนักเตะที่แบบไม่มี หมายเลขคือถ้าไม่มีหมายเลขเนี่ยนั่นหมายความว่าโอกาสย้ายทีมอ่ะ ค่อนข้างสูง นะเพราะว่าอันเนี้ยในเว็บไซต์ลาลิก้าก็คือ เขาจะอ้างอิงจาก ข้อมูลที่บาร์ซ่าส่งให้นะเป็นเอ่อเอกสารที่บาร์ซ่าส่งเข้าไปก็จะบอกว่านักเตะคนไหนเนี่ยใส่เบอร์ไหนบ้างเป็นการชี้แจงจากสโมสร นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อวานนี้เนี่ยบาร์ซ่าได้ส่งเอกสารไปว่าเดอปายใส่เบอร์สิบสี่ถ้าเกิดว่าได้อยู่กับทีมต่อ นะส่วนคนที่ถูกตัดเบอร์เสื้อออกก็คือนิโก้อันนี้ก็ แน่นอน นะเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่กับบาเลนเซียเบอร์สิบสี่เนี่ยก็เลยตกมาอยู่กับเมมฟิสเดอปาย นะครับคนที่ไม่มีเบอร์เสื้อก็ยังเหมือนเดิมครับเบรดเวด นะ เอ่ออุมติตี้ อ่ะตอนนี้เหลือแค่นี้เหลือเบรดเวดกับอุมติตี้ที่ไม่มีเบอร์เสื้อ นะแล้วก็นิโก้ย้ายไปแล้วนะเท่ากับว่านี่ก็โอกาสย้ายทีมสูงแล้วก็อีกคนนึงครับมิลาเลมเปียนิช ใส่เบอร์สิบหกนะอันนี้โอกาสอยู่ต่อค่อนข้างสูง นะเพราะว่าปล่อยนิโก้ไปแล้วก็อาจจะเก็บเอาไว้สักสักคนหนึ่งให้เล่นในตำแหน่ง holding midfield แทนที่ของบุสเกต นะครับ อ่ะทีนี้เรื่องของอันซูฟาตินะก็จากการรายงานของ ดี อาร์ ดี โอ Sport ครับบอกว่าตอนนี้ฟาติเป็นตัวเลือกในลำดับที่สี่ นะของชาบีในในแนวรุกแต่จะเป็นตัวเลือกที่ ไม่ได้แบบถูกจับดอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกส่งลงสนามเพราะว่าตอนนี้ปีกของบาร์ซ่ามีสี่คนสองฝั่งเดมเบเล่ราฟินยา เฟรันตอเรสแล้วก็อันซูฟาตินะครับข่าวบอกว่าฟาติเนี่ยเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่เลย อันนี้ไม่ได้นับรวม เลวานกับโอบานะเพราะว่าสองคนนั้นนะคือเขาเป็นตำแหน่งกองหน้า นะแต่ว่าจะไม่ไม่ถูกจับดองแน่นอนครับก็จะได้รับการสลับสับเปลี่ยนเนี่ยลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาแล้วก็ด้วยอายุของเขาเนี่ยสิบเก้าปีมันยังไม่ได้ต้องจะรีบถึงขนาดเป็นตัวจริงทุกนัดขนาดนั้นแล้วก็ตัวของฟาติเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็รับรู้ตรงส่วนนี้อยู่แล้ว นะครับก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์นะศึกษาจากรุ่นพี่ไปก่อนเพราะในช่วง pre-season เนี่ยมันมีหลายจุดเลยที่ฟาติยังต้องปรับอยู่นะครับเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เหมือนหลังจากหายเจ็บกลับมาวิธีการเล่นมันไม่เหมือนเดิมซึ่งมันเข้าใจได้นะเพราะมันก็ต้องมีแบบอาการแบบแหยงๆกันบ้างแต่ก็ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ยังเชื่อว่าฟาติเนี่ยจะเป็นกำลังหลักของบาร์ซ่าในอนาคตแน่นอน นะครับ ส่วน เอ่อทางเฟรันตอเรสนะอ่ะข่าวหายเฟรันตอเรสเนี่ยก็ตามที่สื่อบอกนะตอนนี้ผ่าน ความฟิตแล้วนะครับผ่านความฟิตแล้วก็คิดว่าเกมกับราโยเนี่ยจะกลับมามีชื่ออย่างน้อยเป็นตัวสำรอง นะไม่ได้เล่นเลยในช่วง pre-season เพราะว่าร่างกายยังไม่พร้อม ไม่ได้หายไปไหนนะยังอยู่กับทีมนะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกครับใน แฟนเพจของ เอส เค ซิก Thailand นะตอนนี้ก็มีหลายคนเนี่ยเข้าไปร่วมลุ้นรางวัลกันแล้ว นะครับ เข้าไปได้ที่เพจ เอส เค ซิก Thailand นี่นะ ร่วมกติกากันได้ตอนนี้มีคนเข้ามาโอ้โหเล่นเยอะอยู่นะก็อยากได้เยอะกว่านี้นะครับลุ้นลูกฟุตบอล มีล่มลิขสิทธิ์จากบาร์ซ่าเลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ